สวัสดีจ้า แล้วนาก็สกลจ้า แล้วนาก็ไปซื้อของมากินคริสต์มาสเด้อจ้า นี่ผ้าทิชชู่ อีหล่าหยิบ เออ เพิ่นได้อีหยัง อ่ะ หยิบขึ้นมาลูกนี่ หยิบเขา
โอเค
นู่น มีขนมปัง ได้อีหยังแน่ลูก ได้ไฟมาใส่ต้นอัน ต้นคริสต์มาส
Vad heter det här? Nu ska jag ställa på nu.
โอ้ย ก่อนรอก่อนสองลูกเอ็นละเอ้ย แม่รีวิวอยู่ ได้ขนมทอมเตน ทอมเตน ทอมเตน ได้ขนมอัน ขนมไทยนะจ๊ะ ขนมจอกมาด้วย ไข่ เออ อันนี้เชิ้ต พูดตัวเลยลูก เชิ้ต นี่ขนมปัง นี่ รัตนาได้กินอันนี้ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตจ้า ได้เทียน Köttbullar. Köttbullar. ไก่ kyckling ขนมปัง <laughs> โอ้ ฮอทดอกค่ะ ฮอทดอก ฮอทดอกค่ะ ฮอทดอก
Vad är det här?
อันนี้เหรอที่กินคริสต์มาสนะจ๊ะ เมล็ดถั่ว เชิ้ต เชิ้ตกินคริสต์มาส เชิ้ต เชิ้ตกินคริสต์มาส ได้ไก่ มะกะ ได้ไก่ ได้กึ๋น ได้กึ๋นไก่ ได้ไก่ ตับ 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 ตับไก่ <laughs> เดี๋ยวแม่ยกให้นี่ไง ได้อันหมู หมูจ้า หมู ตับ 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 ผัก ถั่ว ผักสลัด นี่เครื่องปรุง สเปียร์
La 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 la.
กะทิ เลียดิกเลียดิก มาเลียดิก น่าใส่ถุงก่อนหรอ จ้ะ ใส่ถุงผักก่อน ใส่ถุงผัก อันนี้อะไร ฮอทดอก
Ta bort denna
โอ้ย
Wow, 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 wow.
ก็ได้แตง ได้กล้วย กล้วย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  มี กินขนมปังแฮม ผักสลัดผักสลัดรวมรวม พริกค่ะพริกหวาน ทาซุ โซทาซุ พริก โอ้พุททอดติดค่ะพุททอดติดนะคะพุททอดติดค่ะมันฝรั่งนะคะมันฝรั่ง หอมหัวใหญ่ค่ะหอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็แตงค่ะแตง โอ้ย เดี๋ยวนะเก็บถุงก่อนจ้า เอสเอฟเอไปจ้าก่อน ยิบ
Oh.
อันนี้หอยเชลล์ค่ะหอยเชลล์
Mommy, I go to
โอเค มีมาม่าจ้ะ มาม่ามาม่า มีมาม่า มาม่า โอ้ย มาของ เต็มมือเยอะเลยของรัตนาจากของเต็มมือเยอะเลยหุ่นแล้วหุ่น มึงโลดจ้าหุ่นทับกันหุ่นอ่ะ สองสั้นสามสั้นทับกันเลยจ้ะ ทับไปเลย โต๊ะว่างมันน้อยน้อยหลาย ตู้เย็นก็สองอันพุ่นเด้ตู้เย็นใส่ ตู้แช่แข็งก็สองอัน ตู้เย็นก็สองอันพี่น้องนี่ล่ะ มึงเอาโลดรัตครอบครัวรัตนาค่ะนี่ล่ะ9 คนค่ะ9 คนค่ะ ครอบครัวใหญ่ค่ะ Family Big Big ค่ะ นี่ละจ้านี่ละจ้า อาหารที่จะซื้อมาไว้จะกินคริสต์มาสค่ะทุกๆปีจ้า นี่ล่ะแต่ละเดือนก็ไปซื้อของจังซี่ละจ้า นี่ละจ้า นี่จ้าของที่ซื้อให้ลูกๆจ้าวันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ห่อให้เรียบร้อยแล้วจ้าของแต่ละคนแต่ละคนจ้านี่ละ นี่จ้า ของลูกๆจ้า ครบทุกคนจ้ะ แม่กับพ่อบ่ลำเอียงจ้ะ ซื้อให้เท่าเท่ากันค่ะ เท่าเท่ากันเลยนะคะ นี่หางสาวเอียดิดนะคะ สาวเอียดิดนะคะ นี่ละจ้า ของที่จะให้ลูกยู่ขับจ้า สาวเอียดิดก็น่านางฝ่าของเพิ่นจ้ะ สาวเอียดิด นี่จ้านี่จ้า อ้อมกับต้นคริสต์มาสเลยจ้าของลูกๆจ้า นี่ละจ้า เสร็จแล้วค่ะ นี่ละ รัตนาก็ห่อเรียบร้อยเลย ห่อเรียบร้อยเรียบร้อย ให้ลูกๆจ้าเรียบร้อยเสร็จทุกอย่างค่ะ ก็รอตา วันที่24ค่ะ ลูกๆก็จะได้เปิด กล่องคริสต์มาสนะคะ เอ๊ะใช่ไหมเอียดิด ยุบ ค่ะอันนี้หมูจ้ะหมูที่เขาจะกินคริสต์มาสนะวิ่งกว้าง หมู แล้วก็ ขนมปังค่ะขนมปัง ไปนู่น ไปนู่น อันนี้จ้ะ ผัก อันน่าจะมาลวกกินคริสต์มาสจ้ะ พวกเราเวอร์กิน คริสต์มาส สลัดคริสต์มาส ซื้อมา2หน่วยจะให้ลูกสาวมังกร ถูกมังกร ก็ส้มค่ะส้ม ส้มค่ะส้มผลไม้ค่ะผลไม้ โอ้ เต็มเลยจ้ะอือโยเลย แอปเปิลค่ะแอปเปิล แล้วก็ซีทูนะคะมะนาว นี่ เมามะโยมาทั้งร้านเลย <laughs> ซื้อให้หมดมือซื้อมาหมดเลยนี่ ชอบค่ะชอบกินคริสต์มาสนะแซ่บหลายจ้า สาวเยดิด นี่ปลากระป๋อง มีนมลูกโล มีทูมอดโอ้หลายครับ พี่น้องเอ้ย จนว่าเต็มสาหร่าย เนี่ยนี่ลูกกุ้งค่ะกุ้ง นี่จ้ะกุ้งค่ะกุ้งนี่แรกนะ กุ้งค่ะกุ้ง นี่เส้นค่ะ noodle เส้น noodle นี่อะไร kyckling ค่ะ kyckling ก็ kyckling ค่ะปีก kyckling ค่ะ แล้วก็ คิบับนะคะ พิซซ่าคิบับค่ะคิบับพิซซ่า ซอสมะเขือเทศนะคะ ที่ทานขนมปังค่ะ แล้วก็ผงทำทาโก้ แล้วก็ kyckling ค่ะน่อง kyckling แล้วก็ กะหล่ำ แล้วก็ noodle noodle
Mm.
เชิ้ตค่ะหมูสับนะคะ
Not fish.
แอปเปิลแอปเปิล อันนี้อะไรคะ ปูค่ะ ปูอัดจ้ะปู กุ้งค่ะกุ้งค่ะกุ้งกุ้งสดแช่แข็งค่ะกุ้งสด แล้วก็ปลาค่ะรักค่ะรัก รัก
Mm.
แล้วก็หมูนะคะหมูติดกระดูกนะคะชิ้นใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ ปลากระป๋องค่ะปลากระป๋อง ทูมอสค่ะทูมอสนะคะ แล้วก็หมูอีกค่ะชิ้นใหญ่ค่ะกินคริสต์มาสนี่แหละ แล้วก็อีกนะคะอ้าว นี่นะ แล้วก็แตงนะคะแตงค่ะแตงค่ะแตง แล้วก็มีน้ำมันพืชค่ะน้ำมันพืช กะทิค่ะกะทิเด้อ มีเอียกะ เอียง พอแล้วใส่เอียงบุ สามีซื้อ น้ำนมค่ะนมจืดนะคะ เนยค่ะเนยค่ะหรือไมกรีนนะคะที่สวีเดนเขาเรียกไมกรีน ไอศครีมค่ะไอศครีมหรือ glass นะคะ นี่แหละค่ะข้าวค่ะข้าวที่เราจะมาทำกินคริสต์มาสหม้อร้อนนะคะ gröt ค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้น แล้วก็เส้นเล็กค่ะ เส้นเล็ก เส้นเล็กอีกห่อค่ะ แล้วก็ยูสค่ะ น้ำส้มคั้นนะคะ น้ำส้มคั้นค่ะ
Hoi.
นี่แหละค่ะ ของรัตนาจ้า อยู่ทางหลังกับมีล้นเลยจ้า <laughs> หลายบ่จ้านี่ล่ะ ถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณ20,000กว่านี่ล่ะ 20,000กว่าบาทนี่ล่ะจ้า แต่ละเดือนที่จ่ายไปซื้อของกันเดือนละ20,000 20,000ล่ะเป็นเงินไทยจ้าจ้า
Mommy.
นี่จ้า เห็นบ่จ้า
Go avsluta.
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana JanssonSwedenด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ